สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้เข้าสู่ map ของเอ่อ Rabbids ครับ Villa deluxe ครับ ก็ตัว quest จะค่อนข้างง่ายครับ เป็นสามทับสามครับ ส่วนเดี๋ยว game jam ผมจะเอาเอามารีวิวให้ทีหลังครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปดูกันที่ตัวคลิปได้เลยครับ กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget dot com โอเคครับ เราเข้ามาสู่ตัว map นะครับ ก็ quest แรกมันจะค่อนข้างง่ายก็คือเป็นการเก็บตัวไอ้นี่พวกนี้นะครับเนี่ยครับ ก็คือเราสามารถเก็บไปด้วย หรือรับ quest สองอันไปเลยครับ ก็คือเก็บทั้งป้ายด้วย แล้วก็เป็นการเก็บไอ้นี้ไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเก็บป้ายไปด้วยเลยแล้วกัน แล้วก็เก็บไอ้ตัวเนี่ยครับ หูกระต่ายนะครับ โอเค เราจะเก็บบริเวณบริเวณบ้านก่อนครับ จะได้ไม่ยากมาก โอเค ไล่ไปเลยฮะ โอเค เมื่อกี้เราเริ่มจากตรงไหนนะ ตรงนั้นใช่ไหมโอเค ก็แล้วก็ขึ้นมาทางนี้ก่อนฮะ นี่ ต้นไม้ฮะ โอเค แล้วก็โดดกลับไป โอเคครับ คลิปอาจจะมาช้านิดนึงขออภัยด้วยครับ พอดีติดธุระนิดหน่อยครับ ก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปเลยครับ โอเค นี่ฮะขึ้นมาทางนี้นะ โอเคครับ แล้วก็โดดขึ้นไปเก็บนี้ โอเค ไปตามทางได้เลยฮะ เสร็จปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรแล้วกลับเข้าไปในบ้านใหม่ฮะ นี่ เอาเก็บรอบนอกก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะไปเก็บด้านบนด้านล่าง คือมันเก็บแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยครับ ก็ลองหาลายดูนะ มันจะมีลายแบบว่าเออทำให้แบบเก็บเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว quest นี้เราค่อยมารับทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราเอาสอง quest นี้ก่อนจะได้ไม่งงนะฮะ โอเค โอเค เก็บป้ายคุยป้ายด้วย โอเค ต่อไปเราก็จะไปชั้นบนแล้วกันครับ โอเค เก็บครับ นี่ไล่มา โอเค สิบหกแล้ว เจ็ดครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นบนนะฮะ ดูตรงชั้นนี้มีอะไรอีกไหมอ๋อ ชั้นนอกตรงนี้ก็มี หาทางออกแป๊บนึงฮะ โอเค ปุ๊บ แล้วปิดนะฮะ มาตามทางได้เลยฮะ โอเค ในห้องนี้มีไหมโอเค ตรงนี้มีอันหนึ่งคอนเสิร์ต มาดูปลานะ ดูปลา โอเค ต่อไปเราไปชั้นบนนะครับ โอเค คุย เหลืออีกห้าอันครับ โอเค quest ไอเก็บป้ายก็เรียบร้อยนะครับ โอเค มาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเก็บไว้ครบยี่สิบสี่อัน เดี๋ยวจะมีอันสุดท้ายครับ เดี๋ยวผมหาก่อน อ๋อหล่นนะ มันจะมีตามทางด้วยครับ บางอันเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง แบบมันก็ไม่ได้กว้างมากครับ ก็ลองเดินหาดูก็ได้ บางทีผมก็หลงหลงลืมลืมอะ <laughs> โอเคครับ นี่มีข้างบนอย่างนี้อันหนึ่ง โอเค ยี่สิบสามแล้ว ต่อไปยี่สิบสี่ขาดอันเดียวครับ เดี๋ยวผมจะยี่สิบสี่เดี๋ยวเรามาลง quest ครับเดี๋ยวย่อใช้คำสั่งเตรียมคำสั่ง respawn ไว้นะครับ โอเค ครบแล้วยี่สิบสี่อัน เสร็จปุ๊บให้เราไปรับ quest ตรงนี้นะฮะ นี่ นี่ครับ respawn นะ respawn เสร็จปุ๊บเราก็ออกมาทางซ้ายนะนี่ยี่สิบสี่อัน เราจะลงไปทางช่องนี้นะนี่ เก็บวันนี้ยี่สิบห้าอันปุ๊บแล้วก็คุยกับคนนี้ครับ เนี่ยที่วันนั้นไปหาเมื่อกี้ครับก็เป็น quest ที่สามเมื่อกี้ครับรวมทั้งหมดเป็นทั้งหมดสาม quest ครับ ก็จะค่อนข้างง่ายครับแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วโอเคครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยครับเดี๋ยว quest เอ่อ game jam เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีหลังครับโอเคครับสวัสดีครับ